110ค่ะเป็นตัวเทอร์โบนะคะปี 21 แท้เกรด A ไม่ต่ำเพียงแสนกลางๆเท่านั้นค่ะ
นั่นแหละครับคือเหตุผลครับว่าทำไมคันเมื่อสักครู่นี้ถึงไม่จบรถเหมือนกันเลยคุณพระต่างกันอยู่ 80,000 รับถึงที่หน้าลาน
นับค่ะ 240,000 บาทนะคะ 240 ค่ะ นับ 1 242 ออนไลน์นับ 1 242 244 ค่ะ หน้าร้านนับ 1 244 หน้าร้านนับ 2 และ 246 ค่ะ ออนไลน์นับ 1 246 ออนไลน์นับ 248 หน้าร้านนับ 1 248 หน้าร้านนับ 2 248 ที่หน้าร้าน 250 ออนไลน์นับ 1 250 ออนไลน์นับ 2 250 ที่ออนไลน์นับ 252 หน้าร้านนับ 1 252 ออกหน้าร้านนับ 2 252 หน้าร้านนับ 3 ค่ะ จบที่ราคา 252,000 หมายเลข